สิบ กระเป๋ากุชชี่ สีชมพู คูลๆ ชิคๆ สวัสดีค่ะ วันนี้ AroundTheGirl จะมาขอนำเสนอกระเป๋ากุชชี่ สิบ รุ่น ที่มีสีชมพูให้กับสาวหวานอมเปรี้ยว ที่มีความคูลๆ ชิคๆ อยู่ข้างใน อย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วว่า กระเป๋าแบรนด์กุชชี่นั้น บ่งบอกถึงสไตล์ความคลาสสิก และความซุกซนไปพร้อมๆกัน แต่ก็จะแบ่งระดับความคูลไปตามรุ่นต่างๆด้วยนะคะ ก่อนจะไปดูกระเป๋าทั้ง สิบ รุ่นที่เรานำมาเสนอ รบกวนสาวชิคๆทั้งหลายช่วยให้กำลังใจช่อง AroundTheGirl ด้วยการกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ถ้าหากพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่ใบแรกกันเลยนะคะ ที่ตระกูล จี จี Marmont ค่ะ Gucci จี จี Marmont Medium Matelasse Shoulder Bag Pink หากคุณกำลังมองหากระเป๋าที่ออกแนวเท่ๆ ตัวกระเป๋าเป็นหนังมาเตลาเซ่ มีลวดลายปักที่คลาสสิก พร้อมฮาร์ดแวร์ Double G antique สีทอง ที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ ยิ่งมาในสีชมพูที่ดูเย้ายวน ก็สามารถสะพายเพื่อยกระดับชุดแบบใดก็ได้ ให้ดูหรูหรายิ่งขึ้น และสนุกสนานได้ไปในเวลาเดียวกันค่ะ สอง Gucci Bamboo หนึ่งเก้าสี่เจ็ด Mini Top Handle Bag in Pink Leather สำหรับคนรักกระเป๋ามินิต้องลูกนี้เลยค่ะ กระเป๋าหูหิ้วด้านบนขนาดกระทัดรัด มีหูหิ้วไม้ไผ่ทรงโค้งขอบมนที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ สามารถถือจากที่จับด้านบนหรือสะพายด้วยสายที่ถอดออกก็ได้นะคะ จุดเด่นของกระเป๋ารุ่นนี้ก็คือการเลือกหูจับมาจากไม้ไผ่ที่ไม่มีตำหนิ นำมาอบให้ได้ส่วนโค้งที่ต้องการ และเคลือบด้วยแลกเกอร์เพื่อให้ได้สีน้ำตาลที่สมบูรณ์แบบ โดยกรรมวิธีนี้ต้องใช้เวลาถึง สิบสาม ชั่วโมงเลยนะคะ และสิ่งนี้จะทำให้กระเป๋ารุ่นแบมบูถึงจะเป็นรุ่นเดียวกัน แต่ความแตกต่างของลายไม้ไผ่ ก็ทำให้กระเป๋าแต่ละใบไม่มีทางเหมือนกันไปได้เลยค่ะ ต่อที่รุ่นที่ สาม เลยนะคะ Gucci Dionysus Crocodile Small Shoulder Bag in Pink กระเป๋ารุ่นนี้เปิดตัวในปี สองพันสิบห้า และด้วยจุดเด่นคือฮาร์ดแวร์ที่มีตัวล็อกสไตล์ antique รูปเกือกม้า รูปแบบกระเป๋าที่ดูหรูหรา แต่ก็ไม่ราบเรียบจนเกินไป ยิ่งลูกนี้ที่เป็นสีชมพู และลวดลายลึกลับของหนังจระเข้ ก็ทำให้หลายๆคนหลงเสน่ห์ของกระเป๋ารุ่นนี้ได้ไม่ยากเลยค่ะ สี่ Gucci Aphrodite Shoulder Bag in Light Pink กระเป๋าสะพายรูปพระจันทร์เสี้ยว มีวัสดุเป็นหนังนุ่มและฮาร์ดแวร์ Double G สีทองแบบเงา ตัดกับสีชมพูหวานๆของตัวกระเป๋าเป็นอย่างดี พร้อมด้วยสายสะพายที่ปรับได้ ตัวล็อกแบบแม่เหล็ก เพิ่มความมั่นใจและเสริมพลังให้กับผู้ที่ถือกระเป๋าใบนี้ได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ ห้า Gucci Jackie หนึ่งเก้าหกหนึ่ง Mini Calf Hair Bag กระเป๋าที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากสไตล์วินเทจ วัสดุเป็นขนลูกวัวสีชมพู ตัดขอบด้วยหนังสีดำ ฮาร์ดแวร์สีทองทำให้รู้สึกร่วมสมัยวัยชิคๆ คุณสามารถถือหูจับด้านบน สะพายไหล่ หรือสะพายเฉียงคาดตัวก็ได้ หก Gucci Bamboo Backpack Pink กลับมาที่ตระกูล Bamboo เพราะเราคงไม่สามารถที่จะมองผ่านเป้สะพายลูกนี้ไปได้ หากเราเป็นสาวผจญภัย backpack กระเป๋าใบนี้ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากยุค เก้าสิบ ตัวกระเป๋าทำด้วยหนังเรียบสีชมพู มีฮาร์ดแวร์โทนสีทองและไม้ไผ่ ใครจะเดินทางแต่ก็อยาก chic chic cool cool อย่าลืมกระเป๋าลูกนี้นะคะ เจ็ด Gucci Bamboo Mini Handbag Bamboo อีกครั้ง เพราะในยุคนี้สาวๆ บางคนอาจต้องการแค่กระเป๋าใบเล็กๆ ที่ให้ความรู้สึกซุกซนสนุกสนาน แต่ก็ยังมีความหรูหรานิดๆ เพราะมีฮาร์ดแวร์ไม้ไผ่โทนสีทองประดับไว้อย่างโดดเด่น บนตัวกระเป๋าหนังสีชมพู หากชอบความกระทัดรัดสะดวก กระเป๋าลูกนี้ก็เป็นคำตอบให้คุณได้ เพราะมีสายสะพายที่ปรับและถอดออกได้ ทำให้เข้ากับทุกสไตล์การแต่งตัวเลยค่ะ แปด Gucci GG Marmont Light Pink Belt Bag เรามาต่อกันที่กระเป๋าคาดเอวสีชมพูอ่อนๆ ตระกูล GG Marmont กันบ้าง ใครได้เห็นกระเป๋าลูกนี้ก็คงเอ่ยคำว่าน่ารักออกมาได้ไม่ยาก ด้วยหนัง matelassé chevron กับฮาร์ดแวร์เซรามิกสีชมพูอ่อนที่มาพร้อมกับสายโซ่ สามารถใช้เป็นกระเป๋าคาดเอวหรือกระเป๋าสะพายก็ได้ ตามสะดวกเลยค่ะ เก้า Gucci Sylvie Top Handle Bag Pink ด้วยตัวล็อกโซ่ สีทอง แถบสีแดงเขียวและโลโก้สลักแบบมินิมอลลิสต์ที่ดูสะอาดตาบนตัวล็อก รูปลักษณ์โดยรวมนี้ทำให้กระเป๋ารุ่นนี้เป็นตัวแทนผู้หญิงที่มั่นใจในตัวเอง และไม่ว่าคุณจะถือหูหิ้วด้านบน หรือสะพายด้วยสายโซ่อันละเอียดอ่อน กระเป๋ารุ่นนี้ก็เป็นแฟชั่นร่วมสมัยที่ยังเป็นที่ปรารถนาตลอดกาล สิบ Gucci Sylvie Mini Chain Bag Pink หากรู้สึกชอบสไตล์ Sylvie แต่ขอแบบมินิได้ไหม ก็ต้องมาที่รุ่นนี้เลย เพราะนอกจากจะได้ความมั่นใจ หรูหรา ขนาดของรุ่นนี้ยังให้ความกระทัดรัดและน่ารักผสมมาให้ลงตัวอีกด้วย โดยมีไฮไลท์เด่นคือสายโซ่ยาว สี่สิบแปด เซนติเมตร มาพร้อมแถบผ้าไนลอนที่ผูกเป็นโบมาให้อย่างสวยงาม สมบูรณ์แบบที่สุด เป็นยังไงกันบ้างคะ ถูกใจใบไหนเป็นพิเศษกันบ้างหรือเปล่า ยังไงก็คอมเมนต์มาบอก หรือหากมีใบอื่นน่าสนใจ อยากให้ Around the Girl หยิบมานำเสนอ ก็แจ้งมาได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ